สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างปุ่มหรือเมนูต่างๆบนหน้าเว็บเพจนะครับ จะประกอบด้วย หัวเว็บนะครับ เมนู โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะสร้างหัวเว็บกันก่อน เริ่มต้นเข้าไปที่ไฟล์ New ขนาดนะครับ หนึ่งพัน คูณสองร้อยนะครับ ส่วนข้างหลังครับ ให้คลิกเป็นพิกเซลนะครับ Background Content ก็ให้เลือกเป็น Background Color นะครับ และคลิกปุ่มโอเคครับ เราก็จะได้หน้าแบบนี้มานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา ให้เราดับเบิลคลิกที่ Layer นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วกดโอเคนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์ Open ให้เลือก เมื่อเราได้ภาพพื้นหลังแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ layer ของภาพพื้นหลังครับ แบบนี้ แล้วก็ลากไป วางไว้ประมาณนี้นะครับ วิธีปรับขนาด กด Ctrl ค้าง บวก T นะครับ กด Ctrl ค้างและกด T นะครับ ก็จะขนาดนี้มา แล้วก็ลากตามความชอบของเราว่าผมลากแบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วกด Enter ครับ ส่วนนี้เราไม่ใช้แล้วกดคลิกออกไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการตกแต่ง เราก็เตรียมกดเหมือนกันครับไฟล์ Open ที่เราเตรียมไว้นะครับสมมติผมจะผมจะรูปธงนะครับ เราไปคลิกมา ลากมาเลยครับ วางไว้ กดเหมือนเดิมครับ Ctrl ค้าง และ T นะครับ เราจะเลือกรูปไหนก็คลิกที่ layer ตัวนั้นนะครับ ต่อไป เราจะเอา เดี๋ยวปรับก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราจะทีแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไป ในการเรานี่ครับ เราจะมาใส่ภาพ ข้างล่างกันนะครับ ทำเหมือนเดิมครับไฟล์ Open เลือกสถานที่ท่องเที่ยวมา ภาพแรกวัดพระแก้วครับ แล้วกดดับเบิลคลิก ที่ที่โอเคนะครับ ตารางนะ วางไว้แบบนี้ กดมาก่อนครับ Ctrl T ลากลาก ขนาดลง แบบนี้นะครับ อ้าวคือบางคนจะสงสัยครับว่าถ้ารูปบังธงชาติเราจะทำยังไงนะครับ ทำง่ายๆครับ เราสังเกตที่ layer ตรงแถบขวามือนะครับ เช่น ผมเลือก layer สามครับเอาไว้ที่สอง เห็นไหมครับ จะถูกธงทับแต่ว่า จะทับ background อีกชั้นหนึ่งครับ มันจะทับๆกันอยู่นะครับ ก็ลากมา ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง ปรับแต่งให้สวยงาม ครับ แล้วก็เอาเอามาอีกนะครับ เดี๋ยวครับดับเบิลคลิก โอเค อ่าโอเคนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ เหลือเหลืออะไรครับ เหลือตัวการ์ตูนนะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิม นำรูปภาพที่เราเตรียมไว้มา อ่าเอารูปตาอาเซียนก่อนแล้วกัน มาวางไว้แบบนี้ โดนทีปรับนะครับ ให้สวยงาม แบบนี้นะครับ ตัวการ์ตูนมา ประมาณนี้เสร็จแล้วเหลืออะไรครับผม เหลือใส่ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาที่ ครับ พิมพ์ว่า อาเซียน A S E A N Community นะครับ เขียนถูกหรือเปล่า Community นะ ตัว M สองตัว โอเคครับผม Enter อ่าไม่ใช่สิเสร็จแล้วตัวตัวแปลครับเราก็เลื่อนลงมา วางไว้แบบนี้ แล้วก็พี่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวดิ ประชาคมอาเซียน Enter ครับ ลากไว้ตรงนี้ แต่ทีนี้รู้สึกเหมือนว่า ตัวหนังสือเรามัน ไม่เป็นมิตินะครับ วิธีการทำง่ายมากครับ ให้เรา คลิกเลือกที่ประชาคมอาเซียนครับ ตรงนี้ตรงขวามือนี้ ที่ประชาคมอาเซียนนะครับ เห็นคำว่า เอฟ เอ็กซ์ ไหม ตรงตรงนี้นะครับ ตัว F และตัว X อ่ะ เราคลิกเข้าไป มันจะมีคำว่า stroke นะครับ stroke คลิกเข้าไป อันนี้คือการใส่ ขอบนะครับ อ่า เราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ ผมเอาสัก อ่า เอาสัก ห้าแล้ว ตัวข้างหลังทำเหมือนกันครับ เข้าเอฟเฟกต์ ที่ stroke นะครับ เปลี่ยนเป็น ห้า อ่าเปลี่ยนเลย อ่า บางคนถามว่าอยากเปลี่ยนสีตัวหนังสือต้องต้องทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิกตัวนี้เข้า Effect ครับ และจะเห็นคำว่า Color Overlay นะครับ คลิกเข้าไป อ่า เราดูว่าชอบสีไหน ลองเลือกไฟล์ดูปรับไฟล์ดู อ่า อ่าผมชอบสีเขียวหรือสีเหลืองดี สีเขียวดีกว่า เลือกโอเคครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมชอบสีขาวมากกว่า นี่ครับคือวิธีการสร้าง หน้าปก หรือหัวเว็บเพจนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ